สวัสดีครับ วันนี้ผมมี solution นะครับที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณดึงดูดสายตาลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และนั่นก็คือ LED Digital Signage ด้วยระบบ Android System นั่นเองที่อยู่ด้านหลังผมนี่แหละครับ ซึ่งมีขนาด 55 นิ้วนะครับ ใช้งานได้ง่าย และตอบโจทย์ในยุคธุรกิจดิจิตอลเดี๋ยวเราไปดูกันครับ จอนี้เป็นมากกว่าป้ายโฆษณาทั่วไป เพราะสามารถรองรับส่งคอนเทนต์ได้หลายข้อความเลย อัปโหลดไฟล์ผ่าน USB Wi-Fi และก็คลาวด์ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นเลยครับในตัวระบบ ได้บ่อยๆ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนสื่อโฆษณาให้ยุ่งยากครับ รองรับไฟล์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ MP4 รูปภาพ ไฟล์ JPEG หรือแม้กระทั่งไฟล์ HTML ไฟล์เอกสาร หรือแม้แต่กระทั่งข้อมูลสภาพอากาศก็สามารถแชร์ลงได้ ก็แสดงผลได้อย่างครบถ้วนครับ ข้อที่ 4 หน้าจอระบบสัมผัส เพิ่มการมีส่วนร่วมให้กับลูกค้า ให้พวกเขาสามารถดูข้อมูลสินค้าได้ หรือบริการของคุณได้อย่างง่ายๆ และข้อสุดท้ายนะครับ จอ LED ของมีขนาดหน้าจอถึง 55 นิ้วเลยทีเดียว มองเห็นได้ชัดเจนมาก จากระยะไกล เหมาะสำหรับร้านค้า ห้างสรรพสินค้า ศูนย์บริการ หรือจุดประชาสัมพันธ์ต่างๆ ครับผมสำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะครับ สนใจในส่วนของสินค้าป้ายโฆษณา LCD นะครับ ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android สามารถสอบถามรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาหรือโปรโมชั่นได้เลย และที่สำคัญนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับสินค้าเปิดตัวใหม่ของเราถ้าไม่อยากพลาดสินค้าดีๆ เพื่อตอบโจทย์ธุรกิจของท่าน เพิ่มกำไร เพิ่มยอดขาย อย่าพลาดวิดีโอดีๆนะครับตัวจริงเรื่อง LED และ LCD ต้องเราครับผม แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับ